I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school.
ฮัลโหลพ่อหวัดดีครับ พ่อมีอะไรเปล่า
พ่อก็คงจะมีแต่หมอยกับรอยยิ้ม
พ่อยังกวนตีนเหมือนเดิมเลยนะครับ คิดถึงพ่อจัง
พ่อก็คิดถึงมึง ได้ข่าวช่วงนี้เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างลูก
เรื่องนี้พ่อไปดูตอน ยี่สิบหก แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะพ่อ
โอเคลูก แล้วยายเป็นไงมั่ง
แข็งแรงดีครับ ยายบอกว่าพ่อคงแช่งแกทุกวันแกถึงได้แข็งแรง
โอ้โห ได้ยินไปถึงโน่นเลยเหรอ
แล้วเมื่อไหร่พ่อจะกลับ
กลับแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลัง ตอนนี้ยังไม่บอก แล้วก็สุวรรณภูมิ ยังไงประตูหน้าแน่นอน
เย้ พ่อจะได้กลับแล้ว
เอาไว้เมื่อถึงเวลาแล้วพ่อจะบอกเป็นขั้นตอนต่อไป
คุยกับใครวะ